โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena หรือว่า Global Server กันอีกเช่นเคยเนาะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันที่ 8 มีนาคม แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตนะครับ patch ล่าสุดเนี่ยในวันที่ 7 มีนาคม แล้วมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาว่าเฮ้ยทำไมตัวนี้มันหายทำไมตัวนี้มันไม่อยู่ตามประกาศมันควรจะมีอยู่นะครับเนาะก็ถ้าใครไม่รู้นะครับอันที่จริงเนี่ยทีมงาน Official ของเขาเนี่ยประกาศมาแล้วว่ามีบั๊กอะไรบ้างซึ่งโคตรเยอะ แล้วก็มีการแจ้งมาด้วยว่าถ้าใครเจอบั๊กอะไรเนี่ยนะครับให้ส่งมาหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูบั๊กคร่าวๆที่ทีมงานเจอกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไปที่หัวข้อแรกเลยนะครับเนาะก็เป็นบั๊กที่ทีมงานรับรู้แล้วนะครับก็คือ 1 กิจกรรมร้อนนักมาพักใจนะครับรอแก้ไขกิจกรรมก็อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าเฮ้ยถ้าเราไปอ่านในหน้าประกาศเนี่ยร้อนนักมาพักใจเนี่ยมันต้องเข้าวันที่ 7 มีนาคมออกวันที่ 28 มีนา แล้วเราอ่ะจะได้ตัวของ เจ๊ วานเนซ่าร่างชุดว่ายน้ำใช่ไหมทั้งการ์ด skill แล้วก็ตัวละครของเขาเลย แล้วมาปุ๊บเนี่ยผมก็เลยงงว่าเอ้าทำไมมันไม่มีแต่ว่ามันติดบั๊กนะครับทีมงานรับรู้แล้วรอแก้ไขนั่นเอง และก็2นะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนละอองแห่งแสงนะครับรอแก้ไขก็คือปกติแล้วเนี่ยการย่อยไอเทมระดับ SSR ระดับ UR ระดับ LR หรือว่าระดับอะไรก็ตามเนี่ยปกติมันจะไม่ได้มีอะไรมากนอกจากเป็นไอเทม ตัวของผงฟ้ากับผงแดงใช่ไหมแต่ว่าอัปเดต patch ใหม่เนี่ยการย่อยของเนี่ยจะได้ละอองแห่งแสงมาด้วย ซึ่งมันจะมีร้านค้าละอองแห่งแสง แต่ว่าอย่างที่บอกบั๊กอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับเนาะ3นะครับ ชิ้นส่วนจอมเวทนะครับจอมเวทรอแก้ไขอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นชิ้นส่วนในร้านค้าหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบว่า เข้าไปดูแล้วก็แบบไม่ค่อยรู้นะพวกเกี่ยวกับแบบร้านค้าแลกชิ้นส่วนเพราะว่าส่วนตัวผมอ่ะไม่ใช่สายแบบว่าเปิดกาชาเยอะใช่ไหมเพราะว่าคนที่จะไปเอาเศษชิ้นส่วนจอมเวทไปแลกจอมเวทอ่ะมันต้องเป็นคนที่มีเศษซ้ำ8เศษอ่ะซึ่งแม่งขนาดหาตัวซ้ำเรายังแบบไม่มีปัญญาใช่ไหมยกเว้นพวกสุลต่านที่เขาเปิดทีนึงแบบ400 700 800 ครั้งอย่างเงี้ยเขาจะมีเศษไปแลกตัวเนาะแล้วก็4นะครับแพ็กเกจเติบโตนะครับแสดงชื่อผิดก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่แสดงชื่อตัวของผิดแค่นั้นเองแล้วก็อันที่5เนี่ยทีเด็ดเลยผมเพิ่งรู้นะครับ ตั๋วเลือกตัวละครกับหน้า skill จากกิจกรรมอัญเชิญสะสม300 ครั้งหายไปอันนี้แหละที่หลายๆคนแบบทักมาถามผมว่าเอ้ยกิจกรรมเปิดกาชามันหายไปไหนครับทำไมตอนเข้าเกมมาแล้วมันยังอยู่ซึ่งผมก็เลยแบบเออว่ะไอ้เชี่ยมันหายไปไหนวะนะครับผมเปิดไป200 ครั้งใช่ไหมแต่ทีมงานเนี่ยบอกว่ามันจะอยู่ในตัวของกระเป๋าอยู่ซึ่งผมไปเปิดดูแล้วนะครับถ้าเราเปิดครบ200 ครั้งเนี่ยเราจะได้ตัวของ การ์ดเลือกตัวละครระดับ SR แล้วก็ การ์ดเลือก skill ระดับ SSR ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น 300 ครั้งเนี่ยเราน่าจะได้เลือกไอเทมที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องประดับระดับ LR ใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องไปเปิดให้มันครบ 300 ครั้งนะนี่ ก็คือเขาบอกนะว่าไอตัวการ์ดเลือกหน้าตัวละครหรือว่าตั๋ว skill เนี่ยนะครับอัญเชิญครบ 300 ครั้งเนี่ยไปอยู่ในช่องเก็บของที่ไม่แสดงโชว์นะครับเพราะฉะนั้นรอแก้ไขคือเปิดไปแล้วแหละแต่ว่ามันได้แล้วก็เอาไปไว้ในตัวของ ช่องเก็บของแล้วลองไปดูนะครับมันจะเขียนว่า new นะ ของผมก็ได้เหมือนกันนั่นแหละแล้วก็6นะครับร้านค้าโลกนะครับ แสดงราคาผิดร้านค้าโลก2นะแสดงราคาสินค้าผิดนั่นเองหลักๆจะมี6อย่างนี้ที่ติดบั๊กที่มันเป็นปัญหาที่สุดคืออันที่5เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเปิดกาชาแล้วมันจะมีกิจกรรมเปิดกาชาครบ300ครั้งใช่ไหมจะได้พวกตั๋ว skill เลือกตัวละครใช่ไหม ตั๋วเลือกหน้า skill แล้วก็จะมีกล่องเลือกอุปกรณ์เครื่องประดับระดับ LR ใช่ไหม นี่แหละคือติดปัญหาหลายๆคนก็เลยงงว่าเอ้าชิบหายเปิดกาชาไปแล้วมันจะหายหรือเปล่าใช่ไหมอันที่จริงเนี่ยทีมงานก็บอกว่ามันไปอยู่ในช่องเก็บของมันแค่ไม่ได้โชว์ลองไปดูนะครับมันจะเขียนขึ้นว่า new ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะผมก็ลองกดเข้าไปในเกมแล้วมันก็ขึ้นจริงๆ2อันนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูให้มันแก้ไขเสร็จก่อนแล้วกันว่ามันจะมี หีบอุปกรณ์เหมือนรอบก่อนหรือเปล่าที่มันเป็นหีบอุปกรณ์ เครื่องประดับแบบเลือกได้ระดับ LR ถ้ามีเนี่ยผมจะเปิดให้ครบ300ครั้งนะครับเพราะว่าได้เปิดแล้วไงก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงตรงนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับขอย้ำนะครับว่าอันนี้คือเป็นข้อมูลจาก Official เขาเอามาเปิดเผยเลยว่าติดบั๊กอะไรบ้างใครมีบั๊กอื่นๆอยากแจ้งเนี่ยก็สามารถแจ้งไปที่ใต้ล่างคอมเมนต์ได้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ